บัดนี้ เกิดกับตายนายกับขาสามีภรรยาคบกันมาแต่โลกจอแม่ใหญ่เอ้ย เนี่ยปล่อยได้น้อเมืองมาตายนั้นบ่พอแม่นหาได้กะบ่เห็น เนี่ย โยมแม่เอ๋ยสิเป็นนายและเป็นเจ้าหรือเป็นทรงหรือทรงข้าเป็นชาวไร่ชาวนากะสิกำดอกตำต้อยกะหามงดอกเพียงมอน มาบัดนี้ขอก้าวย้อนถึงนาทีทารุเก ติดตามเมียมาทันระหว่างทางกลางดาวจากว่าเข้ากำเนิดข้าวเอ็นกระเดายาฝนกระตกฟ้ากระห้อง ลมตองปันทวี สีพันตาดอกเก็บทอง ได้อดทน เกิดปวนปัน ไปได้น้อจากที่ทำจังได้กันแนวว่าไก่จากบ้านแนวที่ทนกะบ่มี นางจึงบอกให้เพจะมีเพียไปตัดบท ไม่ใหญ่เอ้ยเอามามุงสามทางละวางคนที่ลงย่อย บอกน้องของคอยทางไปหาตองรวมรวบเอามามุงเถิบกันกันบางไปบัดเกิดผล เมื่อไปเห็นบนต้น ก่อหนึ่งโยถึงโคน ดูว่าไปเขียวสดสะบมดีเรือลำมือขวากำดามพา โถกาปีนน้อ ของเย็นมืน โอ้โห ฝนตกห้ำโพดไม่ไง ดินมันแล้วไหลลงตะเทิงโพดพนละค่อยก็ได้ ไข่ตัวเมฆไข่ตัวเมฆอีปะโตก็แท่งที่โพก็แตกมาแม่เนาะ อ้าวน้อแม่ยากปานใดกะทนเป็นยากก็ป้าอยากได้พดไม่มามุงให้ดอกลูกเมีย มือกว่าเนียดเมียต่อมือใส่เดดอกไปจากแม่ใหญ่เอ้ยก็เลยโดน งับเออ เออ ฝนตกปานใดก็น้ำจะได้จะไม่แข็งแต่คือจังเป็นหูปักมือคนเข่าแม่ใหญ่ <coughs> ว่ามันน้ำสีอ่อนถือกน้ำถือกในบ่แม่นเอาเป็นสิปวดปวดขึ้นจังสี่ฮะเนี่ยก็ตาย น้ำจะได้มาเยี่ยงกันจองดองอยู่มือข่อยเนี่ย มันแม่งูตอดข่อยเตือฮะนี่มันไม่ใหญ่ ต้องแม่นงูตาป่าแต่แท้ละฝนตกปั๊บก็เกิดต้องพูดโดดงูตาป่าโอ้ย สมาปวดคือปวดคือตายว่ามันงูจีดีเดียงูหยังไรแม่งูตอดงูตอด งูหยังแม่ไง งูเห่า ตาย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 ก็ปวดขึ้นแล้ววันนี้ปวดแล้ว มีบ่ อย่าหมองยกกระตาหมากให้แม่ไงเอ้ย อย่าเขียวก็ได้งูตอดมือให้ไว้ขออย่าหมองท่าใส่มือเนี่ย โอ้ยน้าแม่ก็เลยโดนงูกัดตอดมือนอตอนนั้น นะ ฟันต่อไปบ่มีได้ไหลลงพ้นจอมปลวกแม่ใหญ่ โอ้ยเลนัวฝนกระตกฟ้ากะห้องแสงฟ้าส่องประกาย มือหัวบายแขนซ้ายว่าสิย่างคุ้มกับดอกแม่ มือขวากำแขนซ้ายว่าสิย่างขึ้นกับเอิญปัตตา ให้มา รับ ปัตตา งูตอด มาเบิ่งอ้ายเนี่ยละงูตอดแล้ว ลานางเอ้ยเอิ้นปัตตาให้มารับกะงางไก่กันแยง เอิ้นเหมือนแห้งแจ้งเสียงฟ้าจนปัญญา ได้นั้นเจ้า ปัตตาจะได้เอ้ย ลานางเอ้ยไม่น้ำขาไม่น้ำขาวโอนมาให้กันต่อก่อยใจละหอยยันเตตายเงี้ย แม่ใหญ่ ธรรมดาโมเฮามันก็มีเป็น